จากวันนี้หาที่กางเต็นท์นะครับ ก็มาเดินป่าตัวนี้ นะครับ เป็นสวนร้างปลายสวนร้าง ที่ลูกร้อง ก็เหมือนเดิมครับ เลือกทำเลใกล้ แหล่งน้ำจะได้มีอาหาร มีนก มีหนู มีปลา นี่ต้นตำเสาครับ หรือกลันเกลา หรือมันปลานะครับ เอาเด็กๆนี่ จะ เก็บไปร้อยพวงมาลัยเพื่อไหว้พระวันพระนะครับ ตอนผมเป็นเด็ก ก็จะหาที่ผูกเปอาจจะผูกริมบ่อ แล้วก็ นอนแถวนี้นะครับ มันดีอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราอยู่ตรงนี้ใกล้น้ำ สามารถหาปลาหาปู ขึ้นมาบนไร่อย่างนี้ก็มีนกมีหนูครับ ซึ่งวันนี้ผมได้ หนูแล้วนะครับ ดักแล้วได้หนู แล้วก็ชำแหละแล้ว แต่ว่าจะ รอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับ เป็นอาหาร นี่ต้นมะหวดข่าครับมะหวดข่ามันร่อนไปหมดแล้ว จะนอนด้านบน ก็ได้ นะครับ หรือ ผมหาทำเล โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวพาเดิน ที่ดีๆไม่นอนครับ บ้านมีไม่นอน มนุษย์เรานี่แปลก นอนตามป่าจนเขานึกว่าปปส.มาแล้ววัยรุ่นที่หมดแล้ว ไม่กล้ามาเสพยา นี่ผมอาจจะเอาทางเลทางนี้ครับ ต้นสัก สองต้นที่มันเหมาะกับเป นี่ ปลูกแล้วจะทำขาเขา สงสัยว่าฝนจะตก โอเคครับขออนุญาตปลูกเพื่อนๆก่อนครับ นี่ เป็นสมุนไพรครับที่ใช้ใส่ในอาหาร เราบังเอิญเดินมาเจอครับ ของใครไม่รู้เราเด็ดอย่างเดียวครับ ถ้าไม่ให้เด็ดเราจะจับครับ ไว้ใส่อาหารกินนะครับ อร่อยอย่าบอกใคร กินแล้วมีพลังจุกรูจ้า กรูกรูเนี่ยที่เด็ดของอร่อยครับ ได้นี้เข้าไปไม่มีกลัวผีครับผีไม่มี มีแต่บันเทิงครับ ดูยอดอ่อนมันยังไม่เป็นขอนแก่น นี่ จุกรูอย่างเดียวเจอผีก็เรียกผีมา สูบด้วยครับ โอเคครับไปทำอาหารกันครับ ก็เสร็จแล้วครับเพื่อนๆ กางผ้ายางก่อนครับเพราะเปลผมยังไม่กาง กางผ้ายางเลือกทำเลเป็นร่มเลย ทีนี้ เป็นเสาเข็มครับเสาเข็มกันลมเวลาลมมันมาแรงมันจะตีผ้ายางให้สะบัด เราต้องจำเป็นต้องมี ไม่งั้นหูมันจะขาดเทคนิคครับเพื่อน เวลาเลือกต้นไม้เนี่ยเราอยากให้เลือกให้มันพอดีกับเปนะครับ อย่างวันนี้แต่ของผมไม่มีทางเปียกอยู่แล้วเพราะผมมีเทคนิคในการปลูกเปไม่ให้เปียก เนาะแต่วันนี้ผมไม่ได้กางเปผมกางผ้ายางให้ดู ตรงนี้ผมยังไม่ผูกอะไร เอาไว้ก่อนพอผูกเปเสร็จผมถึงจะผูก เราใช้เสาเข็มที่หาได้จากธรรมชาตินะ อันนี้เป็นต้นกระถิน ทิศทางลมมันมาทางโน้นครับ ทางด้านหลังผม ผมจึงเป็นต้องผูกแบบนี้เพราะไม่งั้นลม มันจะตีมาทางนี้ ตีมาทางนี้ถ้าเราไม่เวียนนี้มันจะสะบัด ก็ผูกไว้ครับ เดี๋ยวเราก็จะไป ทำอาหารทำข้าว ปิ้งหนูครับวันนี้ได้หนู ดักแล้วได้เมื่อคืนนี้ ก็ให้ทำแบบนี้ทั้ง4มุมนะครับ หรือใครจะยึด6มุมเลยก็ได้ อันนี้อันนึง เป็นด้านละ3เป็น6แต่ผมยึดแค่4อันนี้เอาไว้รองน้ำกินครับ เวลาฝนตกมา ผมจะผูกดึงขึ้นให้น้ำมันขังบนนี้ แล้วใช้ตักน้ำ แก้วตักน้ำล้างหน้าต้มกาแฟได้ ลมมาทางนู้นครับทางด้านหลังก็ ดีที่มีต้นไม้บังไว้ มันจะช่วยให้ safety ลมกับฝนได้ ถึงมีลมฝนก็ไม่แรงนะครับ เลือกนอนทำเลครับนอนตามป่าบ้านดีๆมีไม่นอนครับ มาหานอนตาม สวนตามป่าของไร่ไปนา เป็นความสุขอย่างนะข้างบนนั่นเป็นบ่อปลานะครับ กับ ที่ดักแล้วหนูใช่ไหม ถ้ามีหนูท้องขาวเยอะมันวิ่งขึ้นวิ่งลงเนี่ย กลางคืนแถวนี้ไม่ค่อยมีใครกล้าผ่านนะครับอาถรรพ์ มีแต่ผมเนี่ยมานอน ในกลางคืนกล้องมันถ่ายไม่ได้ครับไม่มีสปอตไลท์แค่มองเห็นตอนกลางคืน โอเคครับเพื่อนๆโอ้ดู ร้อน กลางเต็นท์อาจจะย้อนแสงหน่อยก็ไม่รู้นะ เต็นท์แดด นี่เดี๋ยวก็มาทำอาหารกัน ที่ดักได้หาตามธรรมชาติ กลางคืนก็ส่องเห็นหนูนกนะครับแต่ผมไม่จับมัน เพราะกลางคืนมันนอนนะ เราไม่เอาเปรียบสัตว์ หากินได้แต่ไม่เอาเปรียบ เขาเอาแต่หนูนี่แหละครับ เอามาย่างกินดีกว่ากินเกลือ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปหาสถานที่ก่อไฟที่มัน ลมไม่ผ่าน นะ จะดีที่สุด ตรงนี้ แถวนี้เห็นไหมมันเป็นล้อใบไม้แห้งเยอะอาจจะเป็น ก็เดี๋ยวจะมา ย่างครับ เดี๋ยวขออนุญาต ตัดไม้ทำฟืนทำเตาให้มันเสร็จเรียบร้อย ให้เพื่อนๆเน้นย้ำอีกครับเราต้องนอนพักใกล้แหล่งน้ำหนึ่งเราได้น้ำกินน้ำอาบสองมีปลา มีสัตว์ที่มากินน้ำไม่ว่าจะป่าตาม ชายขอบหมู่บ้านหรือป่าดิบ นะครับ งั้นไม่ต้องกลัวอะไรได้ยินเสียงอะไรออกมาดูเลยครับมาส่องไฟดูหาดูเลย ไม่ต้องไปกลัวหลอนสิ่งนั้นสิ่งนี้ ความกลัวที่จิตใจเราเองครับ เราเป็นคนสร้างมันขึ้นมา โอเคเพื่อนโอ้เหงื่อแตกแล้ว แล้วอย่าลืมนะครับวันไหนที่ลมแรงฝังเสา เนี่ยเขาเรียกว่าเสาเข็ม คอนโด เสาเข็ม เต็นท์จะได้ไม่สะบัดไม่เปียกเปครับ นี่ครับ เหมือนเดิมครับ เทคนิค เดินป่าเล็กๆน้อยๆนี่ครับเปผม ยังไม่กลาง มีดปะตะ หญ้าคอมมิวนิสต์ผมก็ไว้แบบนี้แต่ผมไม่ตัดให้ดูข้างในครับ จะอยู่แบบนี้ระหว่างต้นไม้ โอเคครับเพื่อนๆ ทำอาหารกันครับนี่ อาหารโอชะของเราคือหนูที่ผมย่างเรียบร้อยแล้วครับ จากที่ดักแล้วหาเมื่อคืนนี้ครับ เราไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาถอนขนหรือมาทำเพื่อนๆดูครับ มันเสียเวลาเปล่าๆนี่เป็นหนู น้องขาวนะครับหนูน้องขาวเล็ก ที่มันมีทำรังอยู่ตามพุ่มไม้ด้านบนที่ผมนอนแหละเยอะ นี่อร่อย แบกินยังไม่เคยได้กินนะครับเนี่ย หนูน้องขาว หางมันอย่างดี ไม่ใช่ไอ้หนูที่ปิ้งหนูทอดที่ปิ้งตามพัทยาปทุมธานีนะครับ โอเคเพื่อนเดี๋ยวผมจะกินให้ดูนะครับมันร้อนผมกินแบบนี้นะอร่อย ร่างทาเกลือเฉย โอเคครับหนูย่างอันนี้อาหารที่หาได้ในป่าทำแล้วเอานะครับ หรือจะ ใช้ กับดักเหล็กแบบที่นายพรานทั่วไปเขาทำก็ได้ อยู่ที่ความสะดวกของเรา ทำป่าต้องหาอาหารทำป่า ใกล้น้ำก็ได้ปลาได้หอย ได้ปลาไหลได้หนูแบบนี้สัตว์เล็กๆแต่ผมจะไม่จับนกนะครับผมส่องเห็นกลางคืนแต่ผมจะไม่จับเพราะเขานอนอยู่ แต่พวกนี้มันจะหากินกลางคืน เด็ดครับ แบบนอนในป่าต้องกินแบบนี้ครับ ถึงจะผ่าน โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมเป็นนอนในป่าทุเรียนนะครับ